สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็จะมา ทำกินแบบบ้านๆเนาะตามชอบตามอยากเนาะครับนี่ นี่ก็เอาพะโล้มาใส่กระทะต้มให้น้ำเดือดครับ น้ำเดือดพอดีแล้วก็ใส่ข้าวสวยข้าวเย็นลงไป นี่ครับหนึ่งถ้วย อ่าคนให้ข้าวสวยข้าวเย็นเนี่ย เขาแตกกระจายกระจายเนาะ เขาจะได้มีความเปื่อยเป็นข้าวต้มครับนี่ มื้อนี้ก็จะมาทำกิน ข้าวต้มพะโล้ครับ นี่ ก็จะมีชิ้น หมูเนาะชิ้นพะโล้หมูกับไข่ไก่หนึ่งฟองครับเนี่ย คนให้เข้ากัน รอจนว่า ข้าวสวยนี่เขาจะเปื่อยๆเป็นข้าวต้มพอดีพอดีนั่นเลยครับเดี๋ยวไปรับไฟนะครับผม นี่ข้าว ข้าวก็เริ่มเปื่อยพอดีแล้วครับนี่ เริ่มพอดีพร้อมอยู่พร้อมกินแล้วเนาะ มาปิดไฟครับที่นี่ จะได้เทใส่ถ้วยใส่ชามมากินนำกันเด้อครับผม เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินง่ายๆแบบบ้านๆตามหิวตามอยากมื้อนี้ ข้าวต้มพะโล้หมูครับ เทใส่ถ้วยใส่ชามเสร็จเรียบร้อย มาโรยตามไปด้วยนี่ครับ ใบผักชีจีนกับต้นหอม เพื่อเพิ่มความหอมขึ้นมาเวลากินจะได้นัวๆนะครับ พะโล้ข้าวต้มพะโล้หมู กับไข่หนึ่งฟอง มามาครับผมพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ที่มากินนี่ครับ ข้าวต้มพะโล้ กับที่มากินคู่กับกันกับ ลาบหมูครับนี่ผักเคียงก็จะมียอดสะเดาอ่อนมีต้นหอมมีถั่วฝักยาวกับใบผักชีจีนนี่ครับมา คำแรกก่อนเลยชิมลาบก่อนเลยเนี่ย จัดจ้านดีครับ นี่ครับพร้อมกับพริกแห้งทอดกรอบๆ ยอดสะเดาก่อนเด้อเนี่ย สดสด อืม อืม นัวนัว เข้ากันดีครับ มา กินครับ ข้าวต้มพะโล้ ข้าวกำลังนุ่มๆพอดีเลยครับ ข้าวต้มพะโล้นี่ครับ จะพูดถึงนี่ครับผม ที่ยังบ่เคยกินนี่ จะอาจจะแปลกใจว่า กินลาบหมูเนี่ยรสจัดจ้านจัดจ้านแบบนี้ กับข้าวต้มพะโล้นี่ที่เข้ากันบ่เนาะแต่ผมกินแล้วเข้ากันดีครับแซ่บนัวดีมาก ตามชอบเลยครับ อืม เอาชิ้นพะโล้หมูครับเนี่ย ซัดเลยเต็มช้อน บิ๊กบิ๊ก อืม นัวนัว มา เอาไข่สัก ครึ่งฟองได้ไหม เต็มปากเต็มคำ ดูแหละครับของชอบ แต่ผมกับมากินเนี่ย แต่บ่ได้กินบ่อยเนาะแต่มากินเนี่ยตามหิวตามอยากถูกปากถูกลิ้นแซ่บดีครับ อืม อืม ตามไปด้วยลาบนี่ครับ ความจัดจ้าน ตามเข้าไป อืม จำๆครับผม แซ่บมากแซ่บมากมื้อนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าบ่เคยลองก็ลองมากินดูนำกันเด้อนี่ตามแบบอยากกินแบบ บ้านๆตามหิวตามอยากเนี่ย ที่ว่าเห็นแล้วนี่ อาจจะบ่เข้ากันเด้แต่ว่าเวลากินแล้วนี่ แซ่บเข้ากันมากๆเลย จัดจ้านนัวๆกับ ข้าวต้มพะโล้เนี่ยกับลาบหมูเนี่ย อืม เพราะว่าข้าวต้มพะโล้นี่ ที่มีหวานนิดหน่อยเนาะเนี่ยมากินดับ กินเข้ากันกับความจัดจ้านของลาบเนี่ย สุดยอดมากๆลองกินดูเด้อครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้ไม่ได้โม้ ของจริงครับ กินเต็มอิ่มเต็มอยาก กินหมดถ้วยหมดชามมาปิดท้ายด้วยผลไม้ ส้มน้ำผึ้ง กินเป็นของหวานปิดท้ายแซ่บๆครับมื้อนี้